ครับผมนะผมมาถ่ายทำหลากหลายเรื่องราวนะวันนี้จะได้เห็นอีกเรื่องราวหนึ่งการ รักษาแบบพื้นบ้าน ของกลุ่มชาวดอยนะผมเขาจะรักษาอะไรยังไงกันนี่หาชมได้ยากนะเพราะว่า ตอนนี้จะมืดนิดหนึ่ง อาจจะมืดนิดหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้ ดูนะครับผม เขาบอกว่าเป็นการรักษา มันมันมือมันคันกะ
มันคันอ่ะมัน
เออ
แบบนี้ อ๋อ มันคันแล้วว่าตัวนี้เขาจะเรียกว่า เป่าคาถานะผมคล้ายๆเป่าคาถา อ๋อ อ่าตัวนี้ก็ถ้าถ้ามันเราเรียกว่าพ่อหมอพ่อสลาหรือพ่อครูนะผม ครับผมหาชมได้ยากนะครั้งนี้ครั้งแรกที่มาได้ทำตรงนี้นะผม เขาจะมีการขอ ควันไฟมาใส่ที่มือนะ ถ้าไฟดับเขาก็จุดไฟต่อ ครับตรงนี้เป็นโรงครัว กระบวนการการรักษา รักษาคนนี้เขามือเขา มีอาการคันนะผมคันแล้วก็เขา มีความเชื่อว่าเวลามาเป่าให้พ่อหมอพ่อครูเป่านี่ก็คงจะหายนะ ผมก็นี่เคยเห็นเขา เช้านี้เขารักษาไก่ตอนนี้เขารักษาแบบ คนนะผม แต่ตรงนี้จะเป็นการเป่านะ ตัวนี้เป็นโรงครัวเขามือที่เป็นนะครัวของกลุ่มชาวดอย
อืม
อ๋อ ตัวนี้เขา ก็จะหันไม่แพ้อย่างแล้วมันคุ้มแต่ก็มันคันนะ
คุมมันคันในนะ
คุมอ่ะ
อ๋อ
พอว่าไปนี่ว่าแปดเราชิงมาเนี่ยอยู่บ้านชื่อน้องก็ห้องเคยไปนี่ พี่น้องน้องเคยอันนี้
เป็นของเคยอยู่ของเคยเหมือนกัน
เออ
มันอยู่มันอยู่
อยู่ที่นี่นะ
อยู่ที่นี่เนาะ
อ๋อแล้วมาเป่าอันนี้อ่ะ
เออ
ตั้งใจมาเป่าอันนี้กะ
เออเออ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แต่เมเมเขานี่ก็ถึงออกนี่
แล้วก็
พี่น้องกันอ่ะ
อ๋อพี่น้องกันเนาะ
อืม
อ๋อแล้ว อันนี้มาเป่าถึงวันนะหลายวันมาเป่าถึงวันถึงวันนะ
วันนี้สองปอก
วันนี้สองปอก
ฮะ
วันนี้สองปอกก็
เออวันนี้สอง
วันในสองปอก มาเป่า
เจ้าแรง
มามาเจ้ามาแรงกะ
เดี๋ยวนะให้ก่อนแล้วเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้มันกินยามกินยังกะ
อืม
กิน
มัน
กินอ่ะ
ยา
โทษเข็มโทษยังกะ
อืมเถอะ
อ๋อครับผมอ๋อใช้ใช้ตรงนี้เขาใช้อ่าเรียกว่า อ่า อ่า ครูหมอคาถาอาคมประมาณนั้นนะฮะ
เป่ากระถา
อ่าบันสองปอกเนาะอ๋อครับผมหาชมได้ยากฮะ เดี๋ยวจะดูให้ดูเรื่องราวอื่นต่อแล้วขันตั้งขันครูมารู้
อืมก็ปั้นวันนี้มัน
ปันปันแล้ว
ฮะ ครับผมตะกี้นะเขาเป่าเขาเป่ากันที่ในโรงครัวนะเขาใช้อ่าพวกนี้มือเขาคันคันได้กันเจ็บปะ
ก็คือก็ คันคันเจ็บ
คันตึงวันตึงคืนไง
คันเลย คันเนี่ย
เอายาทูยาอย่างทูยาซีโยหงมันใส่อะ
ทุกทุก ใส่
อ๋อแล้วมาเป่าอย่างเดียวหน่อย
เป่าอีนี่ก็หายอ่ะ
เป็นได้กี่วันละ
เป็นได้
มาแล้วนี่
มา
อำบ้ามได้กะ
กินนี่หกวันเจ็ดวันเนี่ยมาเป่าสองปอกกันนี่ก็สองสองวัน
เอาวันจะวันนะ อ๋อมาเป่าสองวันเนาะ
สองวันก็เดี๋ยวก็มันยินมาแล้วนี่มุมคุมมือ
ใช้มือนี้ได้
อ๋อครับผมแต่ที่เขาไฟเป่านะผมแล้วก็เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มือเขาเย็นมาแล้วก็ อ๋อมันกินเยอะกินยากเนาะ
อืมกินเยอะไม่ยากก็
อ๋อผม ก็เรียกว่าถ้าเป็นการรักษาพื้นบ้านนะผมภูมิปัญญาพื้นบ้านของเขานะผม แต่ละกลุ่มแต่ละสายพันธุ์คติความเชื่อของเขานะผมหาชมได้ยากนะ อ๋อ โอเคแล้วเอาจนมันหายไปเนาะหลายวัน
มันหายมา
ฮะ
มันให้ก็ มาหน่อยอะ
โอ้โอ้ที่อยู่บ้านเก่าปุ่นก็ เข็นปิ้นมาก็คือเขาเป่ากันแล้วหายอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อบ้านเก่าบ้านไหน
บ้านป้าหกบ้านเก่า
ปะหก ปะหกมันเก่า
อ๋อปากหกอันเดียวกันเนาะ อ๋อปากหกอ่ะ
อืม
อ๋อกลุ่มดอยบ้านปากหกแล้วนั่นเหรอ อ่าอันอันแทงแทงแทงบ้านที่ห้ามนั่นเหรอบ้านดอยก็อันนี้อันยัง
ปะเลง
ปะเลงอ่ะ
มีหรอสักขาวก็มีหรอ
มี
มีกะ อ๋อ ปะหกปะหกครับผมดอยปะหกอ่ากลุ่มปะหกนี่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ว่าชาวดอยนะผม แต่นี่เขาอพยพไปอยู่ในเมืองกันหมด อ๋อดอยปะหก ร้าน อ่าบัดอึมเนี่ยเหรอ
มันอึ้มก็มีหรอ
มีเนาะ มีคนอยู่อีกก็เนาะ
อืมมีคุณที่ก้อน
อ๋อครับผม ก็จะเป็นบ้านของเขาเนี่ยนะพระลูกพระหลานเขาอยู่ใกล้วัดเขามานั่งดูทีวีที่นี่เป็นเรื่องปกตินะผม เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกลุ่มชาติพันธุ์ชาวดอยนะผม
อืม